โคเลี้ยงง่าย เลี้ยงได้ก็หายจน ถ้าจะถามผมว่าเลี้ยงโคยังไงให้มีรายได้ ผมบอกก็เลยเลยว่าเป็นอาชีพที่ง่ายมากๆ วันนี้ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ไม่ต้องใช้วุฒิอะไรมากมายนะครับ การเลี้ยงโคนะครับมีเรียกว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์ที่มีการจัดการง่ายที่สุดนะครับกว่าสัตว์เศรษฐกิจอื่นๆ และถ้าถามผมว่านะครับเลี้ยงโคแล้วได้อะไรหนึ่งต้องบอกว่าได้ตังค์ครับ วันนี้อยากจะมีเงินกี่หมื่น อยากจะมีเงินกี่แสน อยากจะมีเงินกี่ล้าน กี่สิบล้าน กี่ร้อยล้านก็แล้วแต่เสกได้ด้วยการเลี้ยงโค มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเพราะโคนั้นคือสัตว์สิ่งเดียวที่รัฐบาลไม่ใช่เป็นผู้กำหนดราคา คนที่เป็นผู้กำหนดราคาก็คือเจ้าของโคนั่นเอง และท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสนำชีวิตของท่านนะครับเข้ามาพบและสัมผัสในทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงในการ ทำ เลือกสวนไร่นาสวนผสม และโดยเฉพาะในการเลี้ยงโคเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่ในทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงโดยหัวไร่ปลายนาและใช้วัชพืชครับท่านผู้ชมครับเมื่อไหร่ที่เราได้เลี้ยง สัตว์ชนิดใดโดยใช้วัชพืชฉะนั้นต้นทุนในการเลี้ยงมันแทบจะเป็นศูนย์ลงทุนเพียงแค่ลงแรงท่านผู้ชมครับการจัดการวันนี้หลายคนหลายท่านอาจจะสร้างเงื่อนไขและพันธนาการเยอะแยะมากมายอยากจะต้องมีโรงเรือนอยากจะมีที่นาเพื่อทำแปลงหญ้าเยอะแยะมากมายครับผมคือเด็กชายเจษฎาที่ ไม่มีที่ดินไม่มีโรงเรือนไม่มีที่นานะครับเริ่มด้วยการเลี้ยงวัวจากผูกโยงใต้โคนต้นไม้นะครับนะแล้วก็ต่อแต่งแต้มเติมสีสันโครงสร้างของคอกนะครับนะขยับขยายขายค้าสมัยก่อนอยากจะเล่าได้ว่านะครับนะไม่มีตังค์แม้กระทั่งจะซื้อสังกะสีนะครับก็ได้ เอาสตังค์นะครับที่พอมีอยู่ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยไปเปลี่ยนเอาหลังคากระเบื้องวัด ที่ใช้แล้วมาหลายสิบปีนะครับแล้วเราพอที่จะมองว่าจะใช้ได้นะครับมาเป็นร่มเงาให้กับฟาร์มวัวเพื่อสร้างคอกวัวในอดีตการก่อนนั้นก็เริ่มมาเป็นแบบนั้นฉะนั้นท่านผู้ชมครับนะหลายคนหลายท่านอาจจะ มีแบบไม่พร้อมนะครับนะในทุกๆอย่างนะครับในเรื่องของ การสร้าง โรงเรือนนะครับหรือที่ดินอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอยากว่า หากท่านทั้งหลายมีโอกาสนะครับนะเก็บหอมรอมริบนะครับสร้างหนึ่งชีวิตนะครับนะหรือเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับนะให้ได้และต่อนนั้นค่อยขยับขยายนะครับนะ ช่วงในเรื่องของการผลิตและ breeder พันธุกรรมที่ดีที่สุดให้ตรงต่อความต้องการของตลาดฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านทั้งหลายจะเดินทางไปได้และโดยเฉพาะที่สำคัญนะครับนะราคาเราเป็นผู้กำหนดไม่ว่าราคา ใครจะให้ราคาเราอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อเราพัฒนาพันธุ์จนเป็นที่ต้องการของตลาดเราสามารถเป็นผู้กำหนดราคาได้นะครับด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ราคาถูกอย่างช่วงเวลานี้ราคาวัวราคาถูกอ๋อเราก็ยังไม่ได้ขายนะครับจะขายก็จะเป็นขายที่วัวที่ ไม่ได้คุณภาพก็คือเป็นวัวตัวผู้ นะครับที่ไม่ได้ใช้เป็นพ่อพันธุ์นะครับที่ผลิตมาเป็นเพื่อโคเนื้อนะครับก็จะขายไว้แต่ส่วนโคพวกนี้มีอายุยืนนานนะครับนะโคแม่พันธุ์ก็มีบางตัวก็อายุแก่ถึงอายุ30ปี20กว่าปีก็ใช้กันยาวๆฉะนั้น เดินเส้นทางของการเดินในการทำปศุสัตว์นะครับอายุยืนนะครับนะค่อนข้างจะยาวมากๆนะครับ ถ้าถามว่าการเลี้ยงโคจะสร้างเป็นอาชีพได้อย่างไร คำนี้ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเพราะอาชีพของการเลี้ยงโคในช่วงตอนที่เราเริ่มเลี้ยงแรกๆก็จะเป็นเพียงแค่อาชีพเสริมแต่เมื่อไหร่ที่ท่านทั้งหลายเห็นรายได้ว่ามีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนท่านจะกลายเป็นอาชีพหลักได้อย่างทันทีวันนี้อาชีพนะครับหนึ่งอาชีพเรารู้ว่าหนึ่งว่าลูกโคนะครับ การที่คลอดกลับมาเนี่ยกับแม่พันธุ์ที่ท้องอายุ9เดือนแล้วก็คลอดออกมา จนหย่านมอีก6เดือน ใน1ปีเราจะได้ลูกโคแต่ละ1ชุดนะครับในแต่ละเซตในแต่ละ1ปีเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเราสามารถผลิตลูกโคได้ปีละกี่ตัวตามจำนวนแม่พันธุ์ที่เราวางไว้ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านทั้งหลายสามารถรู้ว่าในรายได้รายจ่ายที่เราจะเอาไว้ใช้ใน1เดือนใน1ปีนะครับมีเท่าไหร่ก็บวกลบคูณหารค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะทำยังไงก็ได้ให้มีอาชีพโดยที่เราไม่ต้องไปรีบเร่งนะครับนะทำไปงานประจำนะครับนะต้องไปแข่งแย่งชิงดีกระเฮี้ยนกระหือรือกับงานแข่งขันการตลาดหลายๆอย่างบนโลกมนุษย์ใบนี้แต่วันนี้การเลี้ยงโคเพียงแค่วันนี้ท่านมีแม่พันธุ์ที่มีความต้องการของตลาดแล้วก็ลักษณะพันธุ์ที่ดีแล้วก็ท่านทั้งหลายเป็นผู้ผลิตพันธุ์ที่ดีเรียนรู้และศึกษาแล้วก็ลงมือทำแล้วก็นะครับหาจำนวนนะครับ แม่พันธุ์ที่มี สามารถการผลิต ลูกพันธุ์ให้ได้ ตรงต่อรายจ่ายที่ท่านทั้งหลายอยากจะมีนั่นก็คือการรองรับในการใช้ชีวิต ท่านผู้ชมได้ทุกๆ1ปีฉะนั้นนะครับเลี้ยงโคให้เป็นอาชีพเนี่ยไม่ยากเลยนะครับนะก็อยากให้คนทุกคนทุกท่านนะครับมีโอกาสนะครับนะลงมา คิดแล้วก็ลงมือทำในทันทีไม่เดี๋ยวก่อนนะครับนะคิดได้ เร็วท่านก็ทำได้เร็วท่านก็ประสบความสำเร็จเร็วแต่คิดได้ช้าบางคนเอ๊ะยังเดี๋ยวก่อนเนี่ยก็ยังทำได้ช้านะครับนะและบางคนอาจจะทำไม่ได้เลยโอเคครับ ถ้าท่านทั้งหลายถามผมว่าเลี้ยงวัวแล้วได้อะไรตอบได้อย่างเดิมครับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เหาะเหินเดินอากาศนะครับนะไปมานะครับต่างประเทศไปอเมริกาได้ปลูกบ้านได้ทุกสิ่งทุกอย่างอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรก็แล้วแต่ได้มาหมดด้วยอาชีพของการเลี้ยงวัวครับนะจากเด็กโง่ๆจนๆกระจอกกระจอกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์วัดที่ไม่ได้มีทรัพย์สินสลิงคารแต่อย่างใดวันนี้อายุเพียงแค่42 ขวบปีสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างสูงสุดได้จากอาชีพของการเลี้ยงวัวและไม่ได้ประสบความสำเร็จเพียงแค่คนเดียววันนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของสัตว์สาขาการเลี้ยงวัวอีกเยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยจึงเป็นอาชีพที่มั่นคงและมั่งคั่งและยั่งยืนยืนยันในการันตีด้วยเจษฎาฟาร์มราชบุรีครับ